จากประเด็นร้อนค่ะกรณีที่มีข่าวแฉของวงการบันเทิงที่เรียกได้ว่ามีคีย์หลักค่ะก็คือดาราหน้าเก๋ซึ่งหลายๆคนค่ะก็ตามหาว่าดาราหน้าเก๋คือใครโดยเมียหลวงค่ะได้ออกมาแฉว่าโดนดาราหน้าเก๋เป็นรุ่นน้องในกลุ่มที่สนิทกันแต่ว่าสุดท้ายกลับมาแย่งสามีของเธอไปและต้องบอกว่าค่ะมันบังเอิญเพราะว่าแย่งไปถึง2คนค่ะโดยทางด้านเมียหลวงค่ะได้บอกว่าแม้ว่าตนเองเนี่ยจะหย่ากับสามีแล้วแต่ว่ายังอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาซึ่งทุกคนก็รับรู้และฝ่ายหญิงที่มาแย่งไปเนี่ยก็รับรู้ตลอดแต่ก็เลือกที่จะเปิดตัวกับสามีตัวเองซึ่งล่าสุดค่ะทางด้านเพจเจ๊มอย 108 V1 ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความหลังจากที่เมียหลวงเดินหน้าแฉแซบดาราหน้าเก๋กับสามีโดยทางด้านเจ๊มอยค่ะได้โพสต์ข้อความเอาไว้ค่ะว่าเมียหลวงโพสต์แซบแฉดาราหน้าเก๋กับผัวแล้วจ้าโอ้โหใช้คำว่าแพทย์สยากันไปเลยโดยเมียหลวงคนดังกล่าวก็ต้องบอกว่าตอนนี้ค่ะเขาเลือกที่จะเปิดหน้าสู้กับทางด้านดาราหน้าเก๋แล้วโดยเขาค่ะก็คือทางด้านคุณเทย่านิโคเป็นรองมิสแม็กซิมปี 2008 และก็ต้องบอกว่าคุณเทย่าเนี่ยไม่ได้เปิดแค่หน้าตัวเองเพราะว่าเขาเลือกที่จะเปิดหน้าดาราหน้าเก๋โพสต์รูปภาพกลางอินสตาแกรมกันไปเลยพร้อมกับแฉเดือดค่ะและได้มีการเล่าไทม์ไลน์เรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ตอนรู้จักทางด้านดาราหน้าเก๋พร้อมทิ้งประโยคเด็ดว่าจะตามเอาสามีเก่าฉันทุกคนไม่ได้นะแถมยังมีการเรียกจิกแรงอีกค่ะว่าผู้หญิงแพทย์สยาโดยเรื่องราวคร่าวๆของดาราหน้าเก๋แล้วก็คุณเทย่านิโคในครั้งนี้ค่ะคุณเทย่าเขาก็บอกว่า ตนเองเนี่ยถูกดาราหน้าเก๋แย่งสามีไปแล้วก็ต้องบอกว่าดาราหน้าเก๋ก็ไปเปิดตัวแบบที่ไม่อายใครทั้งที่ตนเองเนี่ยเป็นคนพาดาราหน้าเก๋มารู้จักกับอดีตสามีอีกทั้งพวกเขายังเคยไปเที่ยวด้วยกันและทางด้านดาราหน้าเก๋เนี่ยก็เคยเจอลูกๆของทั้งคู่ด้วยและทางด้านคุณเทย่านิโคค่ะบอกว่าวันที่เคยคิดว่าเป็นน้องสุดท้ายมันหวังมาเอาผัวตั้งนานหากคิดจะฟ้องมาก็ฟ้องกลับพร้อมแคปรูปภาพจากอินสตาแกรมของดาราหน้าเก๋รุ่นน้องคนสนิทที่โพสต์เปิดตัวแฟนหนุ่มของตนเองพร้อมเขียนข้อความค่ะว่าจากนี้ขอพูดความจริงเอาเป็นว่าค่ะเรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไรเราก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะเพราะว่าตอนนี้เรียกได้ว่าทางด้านคุณเทย่านิโคเนี่ยก็เดือดขั้นสุดเลยค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์